อ่าก็ขอสวัสดีนะฮะวันนี้เราจะมาสอนการจำกัดเครื่องนะฮะเฉพาะ Wi-Fi ที่เราอยากจะให้ใช้นะคนที่อยากจะให้ไอคนที่เราอยากจะใช้ให้ให้ให้เขาใช้ Wi-Fi เรานะฮะ โดยที่คนอื่น ไม่สามารถใช้ได้นะฮะไม่ว่าเขาจะใส่รหัสถูกหรืออะไรก็ช่างเขาไม่สามารถใช้ได้นะฮะถ้าเราไม่ติ๊กให้เขานะครับ การตั้งค่าก็มาที่หน้าเข้ามาสู่ระบบก็จะมีอย่างนี้นะฮะ เราเข้ามาที่นี่ครับ Home Network นะครับ แล้วก็มาที่ Wi-Fi นี้นะครับให้ Wireless นะครับ แล้วมาที่ ตัวนี้ฮะนี่ นี่นะครับ ตัวนี้แล้วก็คลิก ตัวนี้ นี่นะครับ นะครับ คลิกปุ๊บมันจะขยายออกมานะครับ นี่นะครับ ให้เรามาติ๊กนะครับ ว่าเขาเราจะให้เครื่องไหนใช้ได้บ้างนะครับ พอเราติ๊กปุ๊บเครื่องไหน เนี่ยนะครับ คลิกให้ออนไลน์เนี่ยคลิกเป็นตัวนี้ปุ๊บมันจะมีให้ติ๊กนะครับ ถ้าเราติ๊กตัวไหนปุ๊บ สมมติเราติ๊กเครื่อง iPhone นี้ iPhone ก็จะจะสามารถใช้เน็ตได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ติ๊กต่อให้เขาเชื่อมยังไง เขาก็ไม่สามารถใช้เน็ตเราได้นะครับ ไม่สามารถใช้ Wi-Fi ได้นะครับ นี่นะครับ ติ๊กผมก็ติ๊กไว้แค่นี้ครับ ให้ใช้เฉพาะแค่นี้นะครับ เครื่องอื่นเนี่ยครับไม่สามารถใช้ได้นะครับ ถึงจะต่อรหัส Wi-Fi ถูกยังไงก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับ พอเราติ๊กเสร็จปุ๊บ เราก็มาดูที่นี่ครับ เราก็ใส่โค้ดแล้วก็เซฟปุ๊บ เครื่องเครื่องที่เราติ๊กก็จะสามารถใช้ได้นะครับ อ่า เราจะรู้ได้ไงว่าเครื่องนี้ เป็นเครื่องของเราอะไรยังไงนะครับ ให้ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เนี่ยครับ ดูตรงนี้ครับ iPhone นี่ครับ เนี่ยชื่อครับ ที่เราให้เชื่อมนะครับ ถ้าเราไม่อยากให้เครื่องไหนเชื่อมเราก็ติ๊กมันออกไปนะครับ สมมุติเครื่องนี้เราไม่อยากให้เราก็ดูชื่อนะครับ มีตัวอะไรบ้างครับ แล้วเราก็ไปดูนะครับ แล้วเราก็ไปดู ชื่อนะครับ นี่ เนี่ยชื่อ สมมุติเราไม่อยากให้เครื่องนี้ใช้ที่เชื่อมอยู่นะครับ เมื่อกี้นี้ที่เราไปดูมาเมื่อกี้นี้เราก็ติ๊กออกไปเลย แล้วก็กด ใส่โค้ดแล้วก็เซฟปุ๊บเขาก็ไม่สามารถใช้เน็ตเราได้ ตอนนี้เราก็จะพามาสอนเรื่อง การตัดเน็ตสายแลนด้วยกันเองนะครับ การตัดเน็ตสายแลนด้วยกันเองนะครับ ไม่ยากครับ มาที่ตัวนี้นะครับ อินเทอร์เน็ต แล้วก็มาที่ layer สองอะไรเนี่ยครับ ผมก็ไม่เก่งอังกฤษนะครับ แต่ผมรู้ครับ มา มาที่ นี่นะครับ กดตัวนี้ เห็นไหมครับ มันจะมี แลนหนึ่งแลนสองแลนสามแลนสี่นะครับ เครื่องผมแลนแรกนี่นะครับแลนหนึ่ง เครื่องเพื่อนผมนี่ก็สองสามนี่ครับ ถ้าเราไม่อยากให้สายแลนไหนใช้เน็ตได้เราก็ติ๊กออก ใส่โค้ดแล้วกด save ปุ๊บ สายแลนที่ที่อยู่ด้วยกันที่เสียบสายนะครับ เขาจะไม่สามารถใช้เน็ตได้ แต่เมื่อผมติ๊กอันสามออกเนี่ยนะครับ ติ๊กออกปุ๊บแล้วกด ใส่ โค้ดเรียบร้อยแล้วกด save ปุ๊บ เขาจะไม่สามารถใช้เน็ตได้เลยนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้ก็จบขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ